ทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศนะคะ อันนั้นก็จะเป็นทางเข้าค่ะ ตอนขามานะคะ ทางเข้าตรงนี้นะ คือสวยมาก นี่รถก็จะจอดตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็จะมีพนักงานต้อนรับค่ะ อันนี้ก็คือทางเข้าไปล็อบบี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งพักค่ะ เอ่อตอนนั้นที่เข้ามาเช็คอินนะคะ ก็จะเป็นตรงนี้เป็นห้องสมุดค่ะ เขาก็จะให้เรานะคะเข้ามานั่งตรงนี้แล้วก็มาเช็ค แล้วตรงนี้ค่ะเราก็จะเข้าไปเอ่อ breakfast นะคะ ตรงนี้ก็จะมีพี่พนักงานต้อนรับรออยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนี่ตอนนี้ค่ะ breakfast เราก็จะเริ่มตอนหก หกโมงถึง สิบโมงเช้านะคะเนี่ยค่ะก็จะมีเป็นอันนี้เป็นบาร์พวกโยเกิร์ตนะคะ อาหารเช้า คอนเฟลกอะไรนี้นี่ก็จะเป็นอาหารฝรั่งค่ะ อาหารฝรั่งก็ชีสใช่ไหม มีสลัดใช่ไหมคะ มีสลัดมีชีส แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นมุมเบเกอรี่นะคะ จะบอกว่าก้อยมาพักโรงแรมนี้กี่วัน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบห้า วันนะคะ ไม่เคยมาแตะโซนนี้เลยจ้า แล้วก็หลังจากนั้นค่ะ ก็จะเป็นโซนอาหารไทยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น shop noodle shop นะคะ นี่ noodle noodle soup แล้วก็ข้างบนนี้ก็จะเป็นพวกไข่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงทะเลค่ะ เป็นสระว่ายน้ำนะคะ เราเดินทะลุเข้ามาล็อบบี้ปุ๊บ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 ใช่ไหมคะ พอเดินมาแล้วเราก็จะเจอตรงนี้ค่ะ ตรงตอนกลางคืนคือแบบสวยมาก นี่ก็จะมีเป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวพาเดินไปฝั่งโน้นปโซนดาเล ลีลาเนาะซีเดี๋ยวพาดูข้างบนค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ นี่ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะคะ พอเราขึ้นมาแล้วใช่ไหม เราก็จะนี่เมื่อคืนเนี่ยก็มานั่งกินข้าวกันอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่มอง มองวิวตรงนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาแปดโมงครึ่ง ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะ วันนี้ พอขึ้นมาตรงนี้นี่ค่ะ ก็จะวิวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ตรงร้านอาหารร้านนี้ตรงนี้นะคะ ก็จะเปิดเฉพาะเอ่อตอนกลางคืนค่ะ วิวสวยมากเขาก็จะเปิดไฟตรงสระว่ายน้ำด้วยนะคะ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะพาเดินไปดูทะเลจ้า ฝนเพิ่งตกไปนะคะ เมื่อคืนนี้ตกคือตกหนักมาก ตรงพวกระเบียงนะคะ พวกหมอน พวกที่นอนอะไรตรงเนี้ย ตรงระเบียงเบาะอะไรแบบเนี้ย เปียกหมดเลยค่ะ เขาก็จะมาเปลี่ยนปะนี่นี่ค่ะ นี่เมื่อคืนก็เล่นปิงปองกันตรงนี้นะคะ สนุกมาก ที่เราอยู่ตรงนี้คือบ่อผุดนะคะ เกาะสมุย นี่ค่ะ แล้วก็จะเป็นทะเลนะคะ แต่ว่าโซนโซนฝั่งนี้นะ บ่อผุดนะคะ ก็จะไม่ได้เหมือนโซนพวกหาดเฉวงหาดละไมนะคะ โซนนี้คือเวลาที่ <coughs> ลงไปเล่นน้ำเนี่ยค่ะ คือลึกมากนะ เดินไปสามก้าวนี่ลึกถึงหน้าอกแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงโซนนี้นะคะ บ่อผุดใช่ไหม ตัวทรายเนี่ยค่ะ มันจะไม่ได้เป็น เนี่ยเห็นไหมทรายจะเป็นเม็ดเม็ดเม็ดใหญ่มากค่ะ ทรายก็จะเป็นเม็ดแบบนี้นะคะ คือถ้าเกิดว่าไม่ใส่รองเท้าก็คือเจ็บ เจ็บเท้าหรือจะไม่ได้เหมือนโซนหาดเฉวง หาดลาไมนะคะ แต่ก็ดีอันนี้เป็น private เป็น private สำหรับโรงแรมค่ะ นี่เห็นไหม แล้วก็พนักงานที่นี่นะคะ ดีมากมากอ่ะ อยู่ที่นี่ไม่ไม่มีลิฟต์นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นวิวสวนแล้วก็เห็นทะเลด้วย เห็นสระว่ายน้ำด้วยค่ะ ห้องเรานะคะก็จะสามสามสามอันนี้คือดีมาก <laughs> เวลาที่จะปิดลงมาแบบนี้ก็คือทำความสะอาด อันนี้ก็คือว่าห้ามลดห้ามรบกวน ถ้าใครถ้าเราไปพักโรงแรมใช่ไหม ใครที่ต้องการที่จะใช้ผ้าเช็ดตัวต่อ ก็คือว่าให้เอาไว้บนเก้าอี้หรือว่าให้แขวนไว้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวก็คือให้เอาวางไว้บนพื้นนะคะ เขาก็จะมีเขียนไว้ด้วยวิวนะคะนี่ที่เราห้องเราก็จะเป็น Garden View นะคะ มองลงไปก็จะเห็นสวนตรงนี้ ดีมาก ตรงนี้คือเปียกหมดนะคะเนี่ย เปียกหมดเดี๋ยวพี่พนักงานเขาก็จะมาเปลี่ยนเปลี่ยนเบาะ เห็นทะเลด้วยค่ะ วันนี้ไม่แน่ใจว่าอากาศเป็นอย่างไรบ้าง เห็นสระว่ายน้ำเห็นทะเลนะคะ แล้วก็ นี่ เห็นสวนค่ะ ศาลาค่ะ นี่ดีมาก จะเป็นยาวยาวแบบนี้นะคะ ยาวมาสองฝั่งตรงนี้ แล้วก็เดินทะลุไป เดินจากล็อบบี้แล้วก็ทะลุไปตรงทะเลนะคะ โอเคเนาะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่